ตอนแรกอาจจะยังไม่ชัดเจนพอ อยากจะเสริมนิดนึงว่า เราควรจะแยกให้ชัดเจนว่าที่ศาลปกครองได้วินิจฉัยไปแล้ว มันมีสองเรื่องแยกจากกันนะครับ เรื่องหนึ่งคือการ กระบวนการรับฟังความคิดเห็น ประชาชน อันนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยแยกไว้เรื่องหนึ่ง ว่าการวาง ผังเมือง การกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ในที่ดิน นี่จะต้องดำเนินการ รับฟังความเห็นประชาชน ก่อน เพราะไอ้เรื่อง ผังเมืองเนี่ยศาลปกครองวินิจฉัยไว้ว่าการที่ไป ทำโพลเดอร์ล้อมปิดล้อมพื้นที่ดินไอ้โมดูล A2 A3 B4 อะไรนั่นนี่แหละครับคือเรื่องการวางผังเมือง การกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่พวกนี้ต้องฟังความเห็นประชาชนเสียก่อน คำว่าก่อนหมายว่าก่อนที่จะไปทำ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปจ้างใครทำอะไรในเรื่องนี้จะต้อง รับฟังซะให้เสร็จก่อนเพราะฉะนั้นถ้าไปทำโพลเดอร์ที่ อำเภออะไรหรือจังหวัดอะไร ก็ไปต้องไปให้ประชาชนจังหวัดนั้นอำเภอนั้นเขาได้รู้เรื่องก่อน นะครับ นี้ข้อบกพร่องของรัฐบาลหรือข้อที่รัฐบาล ยังไม่รู้จะทำยังไงก็คือว่า รัฐบาลก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำตรงนั้นยังไงก็เลยไม่รู้จะไปบอกประชาชนว่ายังไงก็เลยจะต้องจ้างให้คนมาทำก่อนที่มันเรื่องมันเป็นงูกินหางตรงนี้แต่ว่าศาลปกครองวินิจฉัยไว้ชัดเจนแล้วว่าต้องทำก่อน นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือการโครงการที่กระทบ ต่อผลต่อชุมชนอย่างรุนแรงในเรื่องสิ่งแวดล้อม อย่างนี้จะต้องศึกษาผลกระทบด้วยและรับฟังความเห็นประชาชนด้วย คนละเรื่องกันนะสองโปรเจกต์แยกจากกัน เพราะฉะนั้นเรื่องที่สองเนี่ยหมายว่าโครงการก่อนที่จะดำเนินการก่อนที่ดำเนินการหมายก่อนที่ไปสร้างอะไร ถ้าออกแบบเฉยๆยังไม่สร้างยังไม่กระทบอะไรเพราะออกแบบอาจจะ ออกแบบกองบนโต๊ะเฉยๆไม่ได้ไปสร้าง นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะตอบคำถามที่เมื่อกี้ ถามว่าไปกู้เงินแล้วจะ ใช้ได้ไหม ก็ต้องแยกเป็นสองอันจากกันคือการกู้ ยังไม่มีอะไรผิด นะการกู้วงเงินไม่มีอะไรผิดแต่การใช้เงินนี่อีกเรื่องนึงถ้าใช้เงินมาดำเนินโครงการที่ยังไม่ได้ศึกษาผลก็ผิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมว่ารัฐบาลหรือเราเนี่ยควรจะแนะรัฐบาลว่า จะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยไอโครงการโดยเฉพาะยิ่งไอ้ floodway นั่น floodway นั้น ชัดเจนเป็นการสร้างการชลประทานชนิดหนึ่ง การชลประทานที่กินพื้นที่ตั้งแต่ 80,000 ไร่ขึ้นไป บังคับโดยกฎหมายอยู่แล้วมานานแล้วด้วยว่าจะต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพราะ floodway เนี่ยต้องทำแน่ๆ ต้องไป ดำเนินการศึกษาออกแบบ ให้ จวนจะเสร็จก็เอาแบบที่ศึกษาแล้วผลไปปรึกษาประชาชนไปให้ประชาชนตีแผ่ประชาชนทราบให้เรียบร้อยคือต้องศึกษาและก็ให้ประชาชนรับทราบด้วยได้รับความเห็นชอบก่อน นะฮะ อันนี้เพราะฉะนั้นคำว่าดำเนินการโครงการคือหมายว่าก่อนจะลงมือสร้างจริงๆแต่ถ้าไปออกแบบเฉยๆก็เพื่อจะได้เอาเนื้อหามาให้มาถามประชาชนผมคิดว่าน่าจะทำได้ ผู้มีส่วนได้เสียนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวอย่างเช่นจะสร้าง พื้นที่ปิดล้อมตรงไหน ผู้มีส่วนได้เสียก็คือผู้อยู่ภายในที่ปิดล้อมหรือผู้ที่อยู่รอบๆใกล้ๆเคียง อันนี้ผู้ได้เสียชัดๆแต่ผู้ได้เสียอีกส่วนคือเกี่ยวกับสมาคมหรือว่าผู้ที่ ได้จดทะเบียนไว้เกี่ยวกับการ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งหลายก็มีส่วนได้เสียด้วยในประเด็นนี้ผมว่าคำวินิจฉัยศาลปกครองคดีนี้ก็เขียนไว้แล้วในข้อแรกนะศาลบอกว่าคนนั้น เป็นส่วนได้เสียได้ตีความไว้อย่าง กว้างศาลว่าอย่างนั้น
สมมติว่าพื้นที่ปิดล้อมมีอยู่100,000คนเนี่ยกี่คนถึงจะรู้สึกว่าเป็นการทำประชาพิจารณ์ที่ถูกต้องแล้ว30คน50คนหรือต้องกี่คน
ครับ อันนี้ก็ยังไม่มีใครวินิจฉัยไว้นะแต่ว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ให้รัฐจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างทั่วถึงก่อนดำเนินการรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนี้ อย่างทั่วถึงก่อนดำเนินการ เพราะอย่างทั่วถึงนี่มันก็แปลยากนะคน ถูกล้อมอยู่ 10,000 คนจะให้ครบ 10,000 คนไหมอันนี้ผมว่ายังไม่มีใครกล้าจะวินิจฉัยว่า 8,000 คนพอหรือ 3,000 คนพออยู่เนี่ยมัน ทุกคนก็มองเห็นพ้องกันรวมทั้งรัฐบาลเองก็คงจะ ร้อนตัวอยู่ที่ว่าน้ำมันท่วมเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา เขาก็เลยเร่งรัดไปหน่อย ก็ข้อเสนอแนะของผมก็คือว่า ศาลปกครองเนี่ยได้ พิพากษามาแล้วว่า สิ่งที่รัฐบาลทำไปเนี่ยมันขัด รัฐธรรมนูญ ชัดๆเลยในคำพิพากษานะ เพียงแต่ผมเองยังสะกิดใจอยู่ยังไม่ค่อยเห็นพ้องกับศาลเท่าไหร่ แต่เห็นพ้องตรงกันในบ้านปลายว่าขัดแน่เพียงแต่ว่า มันขัดยังไม่ครบเท่านั้นเองนะครับผมอยากจะเรียนนี้ว่าเพื่อเป็นการหาทางออกว่ารัฐบาล และก็ความเร่งด่วนของชาติ ผสมกันเนี่ย ถ้าเราไป รีรอต่อไปหรือศึกษากันยาวนานเกินไปก็อาจจะ ผลเสียก็จะเกิดขึ้น ก็อยากจะเรียนว่า โครงการต่างๆเนี่ย ที่รัฐบาลเรียกว่าโมดูลอะไรเนี่ยนะ มันสามารถจะแบ่งแยกเป็นส่วนๆนะครับ รัฐบาลควรจะแบ่งแยกซะให้ชัดเป็นส่วนๆ ส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษา การวางแผน การออกแบบ นะครับ ศึกษาผลกระทบศึกษา คุณภาพอะไรต่างๆรวมทั้งการออกแบบด้วยเนี่ย มันไม่มีกฎหมายบังคับ ว่าจะต้องศึกษาต้องผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อน นะครับอะไรที่ทำก่อนก็ทำก่อนซะ แต่ ก่อนจะลงมือก่อสร้าง การลงมือก่อสร้างนั่นแหละรัฐธรรมนูญบังคับว่าจะต้องทุกอย่างต้องพร้อมแล้ว นะครับ ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้น รัฐธรรมนูญเขียนแต่เพียงว่า ก่อน ดำเนินการโครงการ ต้องทำก่อน เพราะฉะนั้นคำว่าก่อนดำเนินการโครงการเนี่ยความหมาย ที่ศาลปกครองวิเคราะห์นี่ วิเคราะห์ออกมาเนี่ยหมายว่า ก่อนรัฐบาลจะเซ็นสัญญาใดๆก่อนที่ครม.จะสั่งอนุมัติให้ หน่วยนั้นหน่วยนี้เซ็นสัญญาใดๆจะต้องผ่านการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผ่าน การฟังความเห็นของประชาชนแล้ว แต่ความเห็นของผมเนี่ย คำว่าก่อนดำเนินการในหมายถึงก่อนที่จะเซ็นสัญญาจ้างบุคคลใดทำ จะ ทำฟลัดเวย์ ก่อนจ้างทำฟลัดเวย์แต่ไม่เลยหมายว่าก่อนออกแบบฟลัดเวย์นะ ผมอยากจะให้แยกสิ่งนี้ให้ชัดๆเสีย เดี๋ยวนี้โมดูลที่รัฐบาลทำออกไป 8-9 โมดูลอะไรเนี่ยมันคละกันหมดนะจนแยกยังไม่ออก ศาลก็เลยยังไม่อยากจะแยกด้วย ในคำวินิจฉัยของศาลก็พูด มีบางตอนคำพิพากษาศาลก็ชัดบอกว่าศาลเองก็ มองยังไม่เห็นมีใครบอกว่ายังไงศาลก็เลยสันนิษฐานไว้ว่ายังไม่ได้ทำแต่ความจริงกรมชลประทานเขาก็ทำไว้บ้างเยอะ เพียงแต่เวลา เนื่องจากคดีนี้เท่าที่ผมสังเกตดูมัน ไปได้รวดเร็วมากรัฐบาลก็ไม่ได้สืบพยาน ฝ่ายฟ้องก็ไม่ได้สืบพยานจู่ๆศาลก็พิพากษาออกมามันเลยข้อมูลมันยังหลวมๆอยู่นะครับ ผมเชื่อว่า ถ้ารัฐบาลจะ ยื่น อุทธรณ์คำพิพากษาไป ก็คงไหว ศาล ปกครองสูงสุดก็ อาจจะเปลี่ยนแนวได้บ้างแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนได้มากนักนะครับเพราะว่า ศาล อุทธรณ์เวลาขึ้นไปเนี่ยเขาจะ ไม่มีการสืบพยานอีก อะไรที่สืบไว้ขั้นในศาลชั้นต้นก็จะปล่อยให้ผ่านไปแค่นั้นศาลจะไม่มาเรียกพยานแล้วออกมาสืบอีก ยกเว้นแต่ว่าในบางคดีซึ่งเท่าที่ผ่านมาศาลปกครองยังไม่เคยเรียกใครไป นะครับ แต่นี่ก็ยังงงๆอยู่ทำไมศาลชั้นต้นถึงได้ สั่งวิเคราะห์เร็ว แล้วในคำวิเคราะห์ก็บอกไว้ชัดว่าศาลเองก็ยังไม่เห็นมีใครแย้งว่าอย่างไรก็เลยสันนิษฐานเอาไว้ว่ายังไม่ได้ทำข่าวเมื่อวานนี้เห็นท่านรัฐมนตรี รองนายกให้สัมภาษณ์บอกว่า ได้เคยไปประชุมสัมมนาไปประชุมอะไรต่ออะไร ที่โรงแรมอะไร ที่ ในเมืองเนี่ยนะฮะแล้วทางภาคเหนือก็ทำซึ่งวันนั้นผมก็ไปนั่งฟังเขาอยู่ก็เห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันพอจะกล้อมแกล้มได้ ว่าเข้าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่แจกมาในไฟล์ที่วันนี้เห็นมีระเบียบสำนักนายกอยู่ฉบับหนึ่งเรื่องการรับฟังความคิดเห็น ของประชาชนรู้สึกจะออกในปี 2548 หรือไง ระเบียบนั้นก็ เข้าข่ายอันนี้ เพราะว่าพระราชบัญญัติ ควบคุมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี 2535 แล้วก็มีรัฐธรรมนูญ 2540 ออกมาซ้ำทับ แล้วรัฐธรรมนูญ 2450 ก็เอารัฐธรรมนูญ 2540 มาแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆข้อความยังคล้ายๆเดิม รัฐธรรมนูญมาตรา 57 กับมาตรา 67 ที่ศาลปกครองนำมาวิเคราะห์ในคราวนี้ก็มีพูดถึงในรัฐธรรมนูญ 2540 ไว้บ้างแล้วคล้ายๆกันแล้วก็สอดคล้องกับพระราชบัญญัติรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในปี 2535 นั้น นะครับ โดยย่อๆหรือสรุปก็คือว่าสิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้วที่รับฟังความเห็นเรื่องก็พอจะกล้อมแกล้มได้ตามนั้น แต่ว่าได้มีการรับฟังความเห็นประชาชนบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่ครบถ้วน แต่เรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไม่ได้ทำแน่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นในชั้นนี้ผมอยาก ถ้าวสท.จะเสนอแนะใดๆก็อยากจะเสนอแนะทำนองว่า อย่าไปหยุดของรัฐถักเลยเพราะเขาก็เร่งๆอยู่ เสนอแนะให้เขาแบ่งแยก โมดูลออกเสียก่อน แต่ก่อนนี้หมายว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญาใดๆนะครับ ถ้ารัฐบาลเกิดฟิตเซ็นสัญญาไปพรุ่งนี้เราผิดรัฐธรรมนูญชัดๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เซ็นก็โชคดีไป ส่วนการที่กระทรวงการคลัง ไปเซ็นสัญญากู้เงินแล้วไม่เป็นไร เพราะการเซ็นสัญญากู้เงินเนี่ยไม่มีบังคับว่าจะต้องมีผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่าศึกษาใดๆนะครับการกู้เงินก็เรื่องของการกู้ยังไม่มีอะไรผิด แต่ว่าถ้าเซ็นสัญญาสมมติพรุ่งนี้รัฐบาลเกิดฟิตเรียก K-Water มาเซ็นสัญญาโมดูลอะไรก็นั่นนะก็เป็นอันเสร็จแน่ๆเสร็จตั้งแต่คนเซ็นแล้วก็ผู้สั่งการด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณสำหรับความเห็น
ครับ